องค์หญิงศรีสุราง แท้จริงแล้ว ก็หม่อมมีใจรักปฏิภาคต่อองค์หญิงด้วยแท้จริง แต่ก็หม่อมคงอยู่ต่อไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ ถ้าหากก็หม่อมอยู่ต่อ ชีวิตก็กระหม่อมก็คงจะหาไม่ถ้าองค์เทวฤทธิ์ได้รู้ ว่าก็กระหม่อมได้ล่วงเกินต่อองค์หญิงผมทูลลาพระเจ้าค่ะ
ดูสิ เอ้า ประหลัดเป๋อหายไปไหนล่ะ ประหลัดเป๋อ ประหลัดเป๋ออย่าทิ้งหญิงแบบนี้สิหญิงกลัวประหลัดเป๋อรอหญิงก่อนประหลัดเป๋อ
แล้วเงียบหายไปเลยเวชยันต์ไม่รู้ว่าเจอพระหลานหลวงเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่น่าเลยเรา ตายแน่ตายแน่
ชักเป็นห่วงขอให้เจอด้วยเถิด
ขอเดชะพระองค์ท่าน
อ้าว
กระหม่อมได้ออกติดตามทุกที่แล้ว
พูดถึงก็มาพอดี
ไม่พบไม่ปะไม่เจอไม่เจอพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ถามอะไรเลย
เออคือกระหม่อมทูลพระองค์ไว้ก่อนพระเจ้าค่ะ
ไม่เจอแน่นะ
ไม่เจอจริงๆพระเจ้าค่ะไม่พบไม่ปะไม่เจอไม่เจอเลยพระเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าองค์หญิงไปอยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ
ไม่เจ้าดูท่าทางลุกลี้ลุกลนยังไงก็ไม่รู้ ดูเหงื่อแตกเขียวคงจะเหนื่อยแล้วสิท่า
กระหม่อมเดินทางมาเหนื่อยๆพระเจ้าค่ะ
อ่าไม่เจอก็ไม่เป็นไรไปอาบน้ำท่าพักผ่อนซะก่อนนะ
พระเจ้าค่ะ
ท่าทางแปลกจริงๆ ป่านนี้ไปอยู่ที่ไหนนะพระหลานหลวงของอาจะมีอันตรายหรือเปล่า
เจ้าอาเพคะพระเจ้าอา พระเจ้าอาเพคะ
อ้าว พูดถึงก็มาพอดีเลยลูก
เจ้าอาเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
ว่ายัง
ถวาย
พระเจ้า
ไงเอาให้คน
บังคม
อา
ไปตามก็ไม่เจอ
เพคะ พระเจ้าอารู้หรือเปล่า ระหว่างที่ตัวหม่อมฉันเองเนี่ย ไปที่เขตอุทยานห่วงห้าม กลับไปพบกับชายอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อว่าจักรราชเพคะพระเจ้าอา
จักรราชเนี่ยเหรอ
เพคะ
พระเจ้าอาเพคะ ก็หม่อมฉันก็ไปเจอผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาให้นามว่าจักรีดเพคะ
เจ้าจักริด
เขาได้ไล่วิ เขาได้วิ่งไล่ปลุกปล้ำหญิงมาแต่ดีที่หญิงเองนี้วิ่งหนีเขาได้ทัน
นั่นสิเพคะพระเจ้าอา
บังอาจยิ่งนัก
ยังมีชายอยู่คนหนึ่ง ที่คอยช่วยหม่อมฉันสองคนนี้ไว้ เขาให้นามว่า ประหลัดเป๋อเพคะ
ประหลัดเป๋อช่วยไว้
เพคะพระเจ้าอา
ยังดีนะที่มีประหลัดเป๋อมาช่วยเอาไว้เนี่ย
แต่ว่า พระเจ้าอาเพคะ หม่อมฉันเนี่ย แอบรัก กับชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งชายคนนั้นเนี่ย ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกเพคะพระเจ้าอา เขาก็คือประหลัดเป๋อนั่นแหละเพคะพระเจ้าอา
นี่ หลานของอา เจ้านี่เหรอมีความรัก มีอะไรต่อมีอะไรกันแล้ว
พระเจ้าอาเพคะ
โอ้ยนี่หลานอา
พระเจ้าอา
ทำไมไม่รักนวลสงวนตัว เจ้าน่ะไม่ใช่ไพร่สามัญชน ไม่คู่ควรกันเลย
พระเจ้าอาเพคะ ความรักของคนเราเนี่ย มันห้ามกันได้ด้วยเหรอเพคะ
ไหนไอ้ปลัดเป๋อมันอยู่ที่ไหน
พระเจ้าอาเพคะเขาบอกว่าเขาเป็นทหารภายในเมืองของเรา
เป็นทหารภายในเมือง
เพคะพระเจ้าอา
มันไม่อาจจะกินเนื้อหงส์ไม่รู้จักฟ้าสูงมันดินต่ำเชียวเลยเนี่ยแล้วไม่รับผิดชอบ
ถ้าหาก
เลวมาก
พระเจ้าอาเพคะถ้าหากแม้ว่าพระเจ้าอาเนี่ยเรียกทหารภายในเมืองมาหม่อมฉันได้จำหน้าได้เพคะพระเจ้าอา
ทหาร ทหารข้าราชการทุกคนมาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าด่วน โดยเฉพาะไอ้ปลัดเป๋อมีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเวชยันต์
พระเจ้าค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วนะ ก่อนอื่นจะแนะนำให้รู้จักซะก่อนนะลูกนะ อารับราชการคนใหม่ให้เขากินตำแหน่งเป็นถึงแม่ทัพเลยเชียว นี่เขาคือแม่ทัพเวชยันต์เวชยันต์นี่พลหลานหลวงเราศรีสุราง
อ้าวพี่ประหลัดเป๋อ
ฮะ
ทำไมเราเพคะพระเจ้าอา
อะไรกันเนี่ย นี่เขาคือเวชยันต์แม่ทัพที่อารับใหม่
ไม่ใช่เพคะพระเจ้าอาเขาให้ชื่อว่าประหลัดเป๋อเพคะ
เจ้ามันยังไงเนี่ย
ใช่เพคะพระเจ้าอาก็หม่อมฉันเป็นพยานให้ได้เพคะ คนนี้เลยเพคะ
ทหารข้าราชคนก็ยืนยันได้
ใช่เพคะพระเจ้าอา
โดยเฉพาะตัวเขาเองเนี่ย เวชยันต์
พระเจ้าค่ะ
เจ้าคือแม่ทัพเวชยันต์ไม่ใช่ปลัดเป๋อใช่ไหมบอกหลานของเราสิ
ใช่พระเจ้าค่ะหม่อมเวชยันต์พระเจ้าค่ะคือ
พระเจ้าอาเพคะ
เห็นไหมลูก
ประหลัดปงประหลัดเปิดที่ไหนก็หม่อมไม่รู้จักพระเจ้าค่ะ
แต่หม่อมฉันได้จำได้ ว่าคนคนนี้เขาชื่อว่าพี่ประหลัดเป๋อเพคะ
นี่ศรีสุรางหลานของอาทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ ไม่รักงวนสงวนตัวไม่รักศักดิ์ศรีเชื้อวงศานุวงศ์ของกษัตริย์ปล่อยเนื้อปล่อยกายปล่อยใจง่ายได้
พระเจ้าอาเพคะ
อีกอย่างหนึ่ง มาตู่หาว่าคนนั้นคนนี้ เป็นประหลัดเป๋อ เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไงมันเสื่อมเสียถึงอา ประชาราษฎรคนหานินทา คงจะเสื่อมเสีย อับอายยิ่งนักเพราะฉะนั้น เจ้าอยู่ๆเลยจะปล่อยไว้
พระเจ้าอา
เดี๋ยวคนอื่นจะเป็นเยี่ยงอย่าง
อย่านะเพคะพระเจ้าอา
ช้าช้าก่อน
ตายเถอะ
พระเจ้าอา
พระองค์ท่าน
พระเจ้าอาเพคะ
มีอะไรเลยแม่ทัพ อะไรก็มึงอ่ะ
สมพระทัยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ กระหม่อมมีความจริงจะทูลต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไรความจริงอีกงั้นเหรอ
คือเอ่อ ป ปลัดเป๋อคนนั้นคือกระหม่อมเวชยันต์เองพระเจ้าค่ะ
ไอ้เวชชัยยันไอ้บัดซบ แล้วทำไมบอกตั้งแต่แรก
กระหม่อมกลัวโทษพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่า ทำแล้วไม่รับผิดชอบที่ขาดตาขาว ที่มึงไม่รับแต่แรก มึงคงจะกลัวโทษประหารชีวิตใช่ไหม
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
นี่ยังดีนะ ที่มึงยอมรับอย่างลูกผู้ชาย ก่อนที่กูจะลงดาบ จะฆ่าพระหลานหลวงกู มึงห้ามปกป้องชีวิตของหลานกู แสดงว่ามึงนั้นมีใจรักจริง
เออ กระหม่อม รักองค์หญิงศรีสุรางค์จริงๆพระเจ้าค่ะ
เอาละมึงรักศรีสุรางหลานกูจริงใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
มึงอยากจะแต่งงานกับศรีสุรางใช่ไหม
เอ่อคือกระหม่อมมิพึงอาจถึงเพียงนั้นพระเจ้าค่ะ
มึงทำได้ กูก็จะยอมยกศรีสุรางให้กับมึง ถ้าหากว่ามึงไปตัดหัวฟ้าคำรามแห่งเมืองนครถ้ำ มาเป็นขันหมากให้กับมึงกูยกให้เลย
เอ๋ย
ทหารจัดเตรียมกองทัพ
น้อมคำนับ
มุ่งเข้าสู่ นครถ้ำณบัดนี้
เออเอย
ตามกูมา
รับบัญชา หัวฟ้าคำรามเอ่ยนั่นนะ เอยเอยต้องตามเอา
ฉันขอให้รับรับชัยชนะกลับมานะ
กระหม่อมจะนำหัวฟ้าลั่น
ฉันเป็นกำลังใจให้นะ
มาให้ได้พระเจ้าค่ะ เออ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 ดังมันหมายเออเออ ใจนี้ เพื่อความรักเอ่ยที่มีเออเออเออ เออ เรานั้นนา
เมื่อมือถือไม้และแสงไฟส่องหน้าบอกฉันนี่ละนาวดาว ร้าย วันนี้รับบทแล้วแม่ว่าออกลวดลายคิดแล้วหัวใจ สะท้อน วันนี้ตอแหลแล้วแม่เป็นบทของฉัน วันนี้ตอแหลแล้วแม่เป็นบทของฉันรับรองว่าได้มัน แน่นอน ค่ะหญิงเองก็มีทรงพระนามอยู่แล้วว่ารัชนี รัชนีคนนี้ตั้งแต่เสด็จพ่อและเสด็จแม่ได้สิ้นสวรรคตลงไป ก็เหลือเพียงเราเพียงลำพัง ซึ่งปกครองประชานาราษฎร แต่ก่อนที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่จะได้สิ้นสวรรคตลงไป ก็ได้สั่งเสียเอาไว้ว่า ฉันเองนี้ก็ยังมีพระคู่มั่นอยู่กับเขาคนหนึ่ง ชื่อว่าฟ้าน้อยนเรศเป็นลูกชายของเสด็จพ่อฟ้าคำรามอยู่เมืองนครถ้ำค่ะ แต่ตอนนี้นะสิคะ เราเองนี่ก็ร้อนรุ่มกุ้มใจเสียเหลือเกินเสด็จพ่อไม่เห็นยกขันหมากมาแต่งงานกับหญิงเสียทีหญิงเองนี้อยู่ไม่ได้หรอกค่ะอยากเสียเหลือเกินอยากจะมีพระคู่มั่นหรือพระสวามีตอนนี้จะไปทวงคำมั่นสัญญากับเสด็จพ่อฟ้าคำรามจะดีกว่าถ้าอยู่ที่นี่คงจะไม่ได้แน่นอนจะรีบไปจะดีกว่า จะรีบไป เออเอยไม่รอช้า ตะวันก็สายได้เวลาจะเอิงเอย เรารีบไป
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เฮ้ย ไอ้เจร
พระยาค่ะพระองค์
หลายปีที่ผ่านไปแล้วเนี่ย ลูกชายข้าคงจะโตเป็นหนุ่มแล้วคงจะหล่อเหมือนข้าใช่เปล่า
เมไหนเราเอา
<laughs> ข้านอนไม่หลับทั้งคืนว่ะ
ดูสิคะ ตอนนี้มา ถึงเมืองเสด็จพ่อฟ้าคำรามแล้ว
เป็นอะไรหรือพระองค์กันโอ้ย
หญิงเองนี่ร้อนรุ่มกุ้มใจเสียเหลือเกินอยากจะมาหาเสด็จพ่อฟ้าคำรามมาทวงคำมั่นสัญญาว่าเมื่อไรจะอภิเษกสมรสกับหญิงเสียทีตอนนี้เสด็จพ่ออยู่ในเมืองเข้าไปหาเสด็จพ่อจะดีกว่า
เอ๊ะมันเสียงใครวะ
เสียงผู้หญิงพระองค์
หรือสาวอาจจะมาหาข้า
เสด็จพ่อเพคะ
แม่ไหน
จุย เย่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 
หม่อมฉันถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
เอ อใครอะ
นี่
ฮะ
อ้าว
นี่ใครคะ
เสด็จพ่อไม่รู้จักหม่อมฉันเหรอเพคะ
รัชนี
รัชนีเองเพคะเสด็จพ่อ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยรัชนี
พระองค์
เสด็จพ่อเพคะ
โตขึ้นมาเนี่ยสวยขึ้นเยอะแยะ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
พระองค์พระองค์เจ้าค่ะ นี่ใครนี่
รัชนี
โสเปนี
อ้าว
รัชนี
อ๋อรัชนี
ดูสิ
เออเรียกให้มันเถือกให้ถูก
ถูก เสด็จพ่อเพคะ
ว่าไงลูก
ที่หม่อมฉันมาวันนี้หม่อมฉันจะมาทวงคำมั่นสัญญาที่เสด็จพ่อให้ไว้กับหม่อมฉันไงเพคะเสด็จพ่อ
โอ้
ตะเก
หลายสิบปีที่ผ่านมา
ก็นั่นสิเพคะเสด็จพ่อ
พ่อเคยสัญญากับเสด็จพ่อแม่ของเจ้า
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
สัญญากันว่าถ้าลูกมีลูกหญิงลูกชายเราจะให้เสกสมรสกัน
ใช่เพคะเสด็จพ่อตอนนี้ก็ครบกำหนดเวลาพอดีเพคะ
ไม่เป็นไรลูกเมื่อมาแล้วรอทีนี้ พ่อสั่งให้เจ้ากรมไปตามฟ้าน้อยกลับมาแล้ว
ไปตามมาแล้วถ้าอย่างนั้นถึง
ใช่
ขอได้โปรดขอได้โปรด
ปุ๊บให้แต่งปั๊บเลยนะเพคะ
เอาว่าไงทหาร
ขณะนี้ ฟ้าน้อยนเรศเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะ
ฟ้าน้อยเสด็จแล้ว
มาแล้วเพคะพระองค์ ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันจะได้อภิเษกสมรสแล้วใช่ไหมเพคะ
เอ อ
โมเฮ้ย
โอ้เต้าละยากอยู่หรือมันแช่บ้านโม ห่อหมกพวกเอาไปปากป้าป้าไปนั่นหอยไว้หิมัวขากลับรถเกิดย่างหัวตก
ลูกหญิงรัชนี
เพคะเสด็จพ่อ
ฟ้าน้อยมาแล้ว
ฟ้าน้อยมาแล้ว
ออกไปต้อนรับให้กำลังใจพี่เขาหน่อยไปลูกปะ
แต่ว่าเสด็จพ่อเพคะหม่อมฉันเคยเห็นแต่ตอนที่พี่ฟ้าน้อยเล็กๆไอ้นั่นเล็กๆไอ้นั่นหน่อยๆแต่ไม่เคยเห็นตอนโตเพคะเสด็จพ่อ
ดูพ่อดูพ่อ
เหมือนเสด็จพ่อ
พ่อหล่อขนาดนี้พ่อหล่อไม่เคยปราณีใครหรอก
หีล่อหน้าให้เอาหนู
เหมือนเสด็จพ่อเด๊ะ
เราไม่บรรยะบรรยัง
เออไปดูเลยลูก
ๆถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันออกไปต้อนรับนะเพคะ
อ่าหล่อๆ
ทำความรู้จักกันหน่อย
ขาวๆเฮ้ยเยัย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 
ดูสิดูสิเสด็จพี่ฟ้าน้อยมาแล้ว
อืม
เราก็ไม่เคยเห็นตั้งแต่เล็กแล้วเนาะตอนนี้ก็โตแล้วสงสัยจะ
จ้า
โอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆด้วย
อะไรใหญ่จ๊ะ
ตัวใหญ่ขายาว
โอ้ตัวใหญ่ขายาว
สวัสดีเพคะฟ้าน้อย
สวัสดีค่ะ
พี่ฟ้าน้อยเพคะสวัสดีเพคะ
สวัสดีจ้ะ
ฟ้าน้อยเพคะสวัสดีเพคะ
สวัสดีจ้ะ
ฟ้าน้อยเพคะ
สวัสดีจ้ะเย้
สวัสดี แหมฟ้าน้อยเพคะมาถึงแล้วดูซิไปอยู่ไหนมาทำไมหล่อขึ้นเป็นกองเลยเพคะ
โอ้โหคืออย่างนี้ ตอนนี้ พี่ไปฝึกเพลงดาบเพลงทวนจบมาแล้ว
โอ้จบมาแล้ว
สงสัยเสด็จพ่อจะหาเมียเอาไว้ให้
เอ้ ยดีเพคะถ้าอย่างนั้นอย่าล่ำลี่ล่ำไรเลย
แต่งเลย
ไปแต่งกันเลยเพคะพระองค์มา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 
โมเนี้ยโมเซนโม โมโตเซน โมเว้ยปลึงเปลี้ย เซนเลยเอาเซนเลยเซนเลย้
เอ ย
เสด็จพ่อเพคะเสด็จเพคะ
อะไรกันเนี่ยฮะ
เซนเลยเซนเลย
ก็ให้หม่อมฉันแต่ง
หมายควายว่าไง
ไม่ความไม่ความ
ความเพคะ
เออหมายความว่าไงอ่ะ
เอาก็อภิเษกสมรสไงเพคะเสด็จพ่อ
ยี่อะไรกันเก็บ
อีหนู
เพคะเสด็จพ่อ
เนี่ยไม่ใช่ฝาน้อย
ฮะ
นี่นะไฟใหญ่ไฟใหญ่
เนี่ยคือทหารของพ่อ
โอ้ยขี้กาก ตายตายแล้วเพคะพระองค์
เขาชื่อว่าเจ้ากลม
ใช่แล้วองค์หญิง
แหม ก็หม่อมฉันถวายบังคมก็รับไหว้หม่อมฉันเพคะ
นี่นะ
เออ
เออฝาน้อยอะเห็นพ่อไหมขาวไหม
หนีข้าวนะ
ขอไข่สระอาวอแหวนขาวไหม
ขาวแบบนี้เด๊ะ
ใช่
เออ
นี่ตอนนี้เสด็จพ่อขาวผิวเหมือนกาแฟเลย
เออนี่แหละสีไม่ตกว่ะ
คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะตอนนี้องค์ฟ้าน้อยนเรศกำลังเสด็จตามมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จมาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
เอ อมันต้องอย่างนี้สิวะ
คนนี้ต้องใช่แน่นอนเลยครับพระองค์
ครั้งนี้แน่นอนลูก
ให้หม่อมฉันออกไปต้อนรับเลยนะเพคะ
เออไปแล้วอย่าลืมยิ้มนะลูกนะ
ต้องยิ้มด้วย
ยิ้มแบบหวานหวาน
ยิ้มแบบหวานๆไอ้
แล้วยิ้มแบบ
ยิ้มฉีกให้สุดๆเลยนะองค์ฉีกเลย
เพคะเพคะ ฉีกสุด
อะไร
ฉีกยิ้มฉีกยิ้ม
ๆอ๋อ
โอ้
เพคะพระองค์หม่อมฉันออกไปต้อนรับเพคะ
นี่กลับมาเมืองทั้งทีไม่มีใครมารับเลยเนี่ย
โอ้ยหม่อมฉันออก
อ้าว
ดีใจ
เป็นอะไรละแม่คุ้นอีทอาร์ตอีทอาร์ตอยู่เนี่ยเหรอ
โอ้ยหม่อมฉันดีใจเพคะ
ดีใจทำไม
ดีใจที่เห็นพระองค์โอ้ยตายแล้วไม่นึกไม่ฝันว่าโตมาจะหล่อได้ขนาดนี้
เราเคยเห็นกันมาก่อนเหรอเนี่ยนี่เธอเป็นใคร
เอาไม่เคยเห็นหม่อมฉันเหรอเพคะ
ก็ไม่เคยเห็นนะสิ
ก็ตอนเด็กๆเรายังวิ่งแก้ผ้าด้วยกันเลยเพคะพระองค์
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆพระองค์จริง
นี่พี่กรมแกออกมานี่สิ
พระเจ้าค่ะ
ฉันเคยวิ่งแก้ผ้ากับผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ก็ยังวิ่งเล่นด้วยกันอยู่เลย
คือพระองค์ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่เขาหนักหนักกว่าพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
จริงๆเพคะพระองค์
อาหลีกทางฉันฉันจะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
อุ้ยไปด้วยกันเลยเพคะพระองค์ไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันเลยเหรอ
เพคะเชิญเสด็จเพคะ นี่ทำไมหล่อจังเลยเนาะ <laughs> ก็สมกัน
ไอ้
เอา ก็ร้อยเอา
ถวายบังคมเสด็จพ่อพระยะค่ะกระหม่อมชั้นฟ้าน้อยนเรศ เสด็จกลับตามคำสั่งของเสด็จพ่อแล้วพระยะค่ะ
ฟ้าน้อยนเรศ
พระยะค่ะเสด็จพ่อ
มาใกล้ๆพ่อ ให้พ่อกอดใจหายคิดถึงหน่อยแซะ
เฮ้ยน่าแซ่หนู โอ้ยอยากเข้า
แม่โตขึ้นมาเนี่ยรูปหล่อ
พระองค์ พระองค์
อะไร
ไม่กลัวสีผิวจะไปติดลูกของพระองค์บอกพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมันจะติดได้ยังไงกูมันเคยแล้ว
โอ้เคยแล้วบอกครับ
พระบิดาพระยะค่ะ
มีอะไรอะลูก
กระหม่อมฉันเองแปลกพระทัย คนที่ออกไปต้อนรับกระหม่อมฉันนี่เขาเป็นใครพระยะค่ะทำไมดูท่าทางกระดีกระด้าเหลือเกิน
อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเมียพ่อนะ
แล้วเขาเป็นใคร
อีหนูคนนี้ เขาเป็นคู่มั่นของหนูเอง
พระคู่มั่นกระหม่อมฉัน
ใช่
เสด็จพ่อ
ฮะ
เป็นไรลูก
พระองค์เป็นไรเพคะ
เป็นไรเหรอ
เป็นไรเพคะพระองค์
ฟ้าน้อยเป็นไรลูก
อ๋อดีใจโอ้ยเสริงด้วยลำด้วย
ดีใจพระยะค่ะ
ดีใจ
โอ้ดูสิดีใจนายจะร้องนายจะรำ
คือ นี่ นี่นี่กระหม่อมฉันมีพระคู่มั่นแล้วเหรอพระยะค่ะ
ใช่สิ
แล้ว
พ่อเคยสัญญาไว้ถ้าเมืองนู้นมีลูกสาวโตเมืองพ่อมีลูกชายโตขึ้นมาเราทั้งสองเมืองนั้นน่ะ จะผูกสัมพันธไมตรีกันให้แน่นขึ้น
กระหม่อมฉันมีพระคู่มั่นและเมียสาริกากระหม่อมฉันเหรอพระยะค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ อะไรเมียสาลิกา
ขอเดชะพระเจ้าค่ะคือ
มีอะไรกลม
อะไรอะไรสาลิกาเพคะ
คือคือตอนที่ราชบุตรอยู่ที่สำนักดาบ เลี้ยงนกสาลิกาเอาไว้พระเจ้าค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
แค่
แล้วไป ลูกเอ้ย มาแล้วก็ดีแล้ว พ่อจะจัดพิธีแต่งง่ายๆให้ลูกของพ่อเลย
ช้าก่อนพระยาค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันเองเป็นราชบุตรเสด็จพ่อจะแต่งงานทั้งทีจะแต่งเงียบๆได้ยังไงเสด็จพ่อสั่งให้ทหารออกติดป้ายหมายประกาศว่าอีกเจ็ดวันกระหม่อมฉันฟ้าน้อยนเรศจะแต่งงานกับรัชนี
ตกลงนะลูกนะ
พระยาค่ะ
เอาว่าไงหนูขอเวลาเจ็ดวันทนได้ไหม
ไม่เป็นไรเพคะพระองค์หม่อมฉันรอได้เพคะแค่เจ็ดวัน
เย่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  เย่ไปไปของพ่อ
เพคะเสด็จพ่อ
เอาอย่างนี้ลูกได้เลย รัชนีเขาไม่ขัดข้อง
พระยาค่ะ
ขอเวลาเจ็ดวัน ไอ้กลม
พระเจ้าค่ะ
ไอ้เจือ
พระเจ้าค่ะ
ออกปิดป้ายหมายประกาศทั่วราชอาณาจักรเลย
ไปเลยพระเจ้าค่ะ
ทุกหัวมุมเมืองไม่ว่าเมืองสหรัฐอเมริกา
โอ้
ก็ไปบอกให้หมดอีกเจ็ดวันราชโอรสฟ้าน้อยนเรศ จะอภิเษกสมรสกับ หญิงรัชนี
หม่อมฉันจะไปที่รัสเซีย
ទៅទៅ ណោ
ทำไมอ่ะ
ที่นู่นคนเยอะครับเขากำลังแข่งบอล
โอ้ยเออนั่นแหละแจ๋วเลยอย่างนั้นลูก
พะยะค่ะ
ตามสบายนะมีอะไรจะคุยกับน้องปรึกษากับน้อง ตามสบาย
พะยะค่ะ
เย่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  เอาลายพ่อบางวะ เย่
ถ้างั้นเชิญเสด็จพ่อ
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ
เข้าพักพะยะค่ะ
ให้ไอ้นั่นมาจูงมือพ่อเข้าพักหน่อย
มึง ไอ้เอ็งตัวเดอะเสียดาย
พ่อแก่แล้ว
ตัวเดอะเสียดาย
โอ้ ស្ដាច់ស្ដាច់បើតើលាទៅជូក៏បាក់ដើ បើលា
เอ อ
បើលាទៅយកប្រពន្ធមិនបាក់ដើទៅ
เสด็จพ่อเพคะเพคะเสด็จพ่อ
อีหนู ตามสบายนะลูก
ขอพระทัยเพคะ
ไม่ต้องปราณีปราศัย
เพคะพระองค์
อาเจอเจอ
เอ้ย
น้ำเสียดายตัวเล็กขนาดบาดเจ็บ
โอ้
โอ้น้องสลับ
โอ้
รีบขนาดเบาวางเบาโอ้
ทำไมไม่ดู
โต
ต้องยืนสะทอกหัวอกสะท้อนเห็นพระครูมัน นึกท้อ
เป็นอะไรไหมคะพระองค์
นี่อยากมีผัวจริงๆเหรอเนี่ย
อ้าว
นี่ฉันจะเกี้ยวแล้วนะเคยเห็นพระเอกนางเอกเขาเกี้ยวกันไหม
จะเกี่ยวกับฉันโอ้ยฉันตื่นเต้นไปหมดแล้ว
ใช่ ต้องยืนสะทอก หัวอก สะท้าน มองเห็น คู่มัน แล้วท้อ
นี่พระองค์เพคะ
แม้ช่างแรดเสด็จ พวกสิบเอ็ดนรอดอ เห็นแล้วมันท้อ กันแท้ๆมาทำมือวา
พระองค์พูดอะไร
ตาหวาน
ทำไม
ช่าง ดูจัดจ้านเจรจา
ก็คนเขาชอบอ่ะ
ดูช่าง ดื้อด้าน ขานดา ยังไม่แอนใส่อีกแถมเรื่อง
ตายละ นี่
จัญญา ยังแย่
แย่ตรงไหนผู้หญิงก็ทำกันเยอะแยะ
ว่าเท่าไรหล่อนก็ไม่สลด ทำตาชะมด ชะมอย
ก็คนเขาอยาก
ใช่พูดเล่นๆเห็นลอยๆนี่
นี่
ทำหน้าเกลียดแถวนี้นะ
น่าเกลียดตรงไหนไม่เห็นมีใครเขามาแอบดูเราเลย
ใช่พูดเล่นๆเห็นลอยๆน้องเอ๋ย
ว่าไง
ค่อยๆ ต่อแล
นี่
โอแม่
ยังไม่ได้ตอแหลเลย
แก้วตาผ้าตวน ต้องตบ ให้ม้วน กระแต
เสด็จพี่ ทำอย่างนี้กับหม่อมฉันได้ยังไงถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันไม่ยอมเสด็จพ่อเพคะช่วยหม่อมฉันด้วย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่